คลิปนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินแปลงสวยที่เป็นที่ดินที่มีลักษณะคล้ายเกาะส่วนตัวนะคะ มีน้ำล้อมรอบเลยนะคะ พื้นที่ของเรานะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินแปลงสวยที่มีลักษณะคล้ายเกาะส่วนตัวนะคะ มีน้ำล้อมรอบเลยนะคะ พื้นที่ของเรานะคะสำหรับบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยจะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก่อนเข้าไปยังแปลงที่ดินของเรานะคะจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะอยู่ติดกับถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ ถนนลาดยางที่มี2ช่องการจราจรนะคะ เป็นถนนของทางเทศบาลตำบลท่าช้างนะคะ พื้นที่ของเรานะคะ มีบรรยากาศดี มีต้นไม้ใหญ่ที่หายากเนี่ยหลายชนิดเลยนะคะ และ พื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ของเขตเทศบาลตำบลท่าช้างด้วยนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะคะ ทางเข้าออกเนี่ยสะดวกมากๆเลยค่ะ เป็นถนนลาดยางมาจากถนนเส้นหลักนะคะ ห่างมาจากถนน4เลนเส้นหลัก เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 226 ถนนเพชรมาตุคาเนี่ยค่ะ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็เพียงแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะที่เห็นอยู่ก็จะมีร้านค้าร้านหมูกระทะเนี่ยค่ะอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ การสาธารณูปโภคเนี่ยก็สะดวกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมแปลงที่ดินของเรานะคะสำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ตามที่เกริ่นข้างต้นนะคะ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลท่าช้างค่ะ ของเราก็จะเข้าไปยังจุดบริเวณนี้เลยนะคะ ก็จะมีแนวกอไผ่เนี่ยค่ะเป็นแนวนะคะ เข้าไปยังแปลงที่ดินของเราเลยค่ะ ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะมีเนื้อที่อยู่ที่ 380 ตารางวานะคะ ก็จะมีเนื้อที่ที่ใช้ประโยชน์เนี่ยค่ะก็เนื้อที่รวมก็ประมาณ 1 ไร่ 2 งานนะคะ หรือไร่ครึ่งเลยนะคะ อันนี้จะเป็นถนนทางเข้าไปนะคะ ก็จะเข้าไปยังตัวเกาะนะคะ ตัวที่ดินของเราเนี่ยนะคะจะมีต้นไม้เนี่ยหายาก หลายชนิดเลยนะคะสำหรับในแปลงนะคะ มีความร่มรื่นค่ะ เป็นต้นไม้ใหญ่ที่หายากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้พื้นบ้านนะคะ ก็จะเรียก เป็นเรียกว่ากระเบานะคะ ลูกกระเบาค่ะกำลังออกลูกเลยนะคะเนี่ยสวยงามมากๆนะคะ เป็นผลไม้ที่หายากแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะมีต้นขนาดใหญ่นะคะ อยู่ตรงทางบริเวณทางเข้าแปลงที่ดินของเราพอดีเลยนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นต้นก้านเหลืองนะคะ อันนี้ก็คือทางเข้าร่มรื่นมากค่ะ ต้นไม้ใหญ่หายากเนี่ย จะอยู่บริเวณทางเข้าแปลงที่ดินของเรานะคะก็ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไป ดูแปลงที่ดินนะคะ สำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ เป็นที่ดินที่ถมมาสูงมากแล้วนะคะ บริเวณนี้น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ พื้นที่ของเราเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มีน้ำล้อมรอบเลยนะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำมูลเลยนะคะ และจะมีแม่น้ำคดเคี้ยวล้อมรอบนะคะ เป็นรูปเหมือนคล้ายเกาะส่วนตัวเลยค่ะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านมะดันนะคะ หมู่ที่ 10 ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติมาก็ประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถนนลาดยางเส้นหลักก็ห่างจากเราไปก็ประมาณแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 226 หรือถนนเพชรมตุคาห่างจากเราไปก็ 1 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะคะ เส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะ ตลาดสดนะคะ ตลาดเช้า ตลาดเย็นนะคะ ก็จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติเลยนะคะ ตลาดเช้าตลาดเย็นนะคะ ร้านสะดวกซื้อเซเว่นทั้ง 3 สาขา CJ นะคะ มีปั๊มน้ำมันปตท. สถานีรถไฟนะคะ ก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ อยู่ใกล้ๆกับ ตัวอำเภอเลยนะคะ อยู่ในเขตของเทศบาลเลยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้าน ท้ายแปลงที่ดินนะคะ ท้ายแปลงที่ดินของเรานะคะ ตามที่เกริ่นข้างต้นก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำมูลเลยค่ะ นี่ก็จะเป็น แม่น้ำมูลนะคะ เป็นแม่น้ำมูลเลยค่ะ แม่น้ำมูลก็จะมีน้ำแบบนี้นะคะ อยู่แบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ น้ำไม่เคยแห้งค่ะ ไฟฟ้าประปาเนี่ยก็ สามารถดึงเข้ามาใช้งานได้นะคะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็ จะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะที่จะมา สร้างเป็นรีสอร์ทได้นะคะสร้างเป็นบ้านพักส่วนตัวเป็นเกาะส่วนตัวนะคะแล้วก็ มาสร้างเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่ได้นะคะบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญก็คือ อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอเนี่ยค่ะอยู่ห่างจากตัวอำเภอมาเพียงแค่1 กิโลเมตรห่างจากตัวเมืองโคราชมาเนี่ยก็ประมาณ19 กิโลเมตรนะคะเดินทางไปยังตัวเมืองโคราชเนี่ยเพียงแค่15 นาทีก็ถึงนะคะ กรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ห่างจากเราไปก็ประมาณ250 กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ของเราก็เป็นพื้นที่สูงด้วยนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะเราได้ถมสูงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสูงมากๆเลยนะคะตามที่เห็นจากภาพนะคะเดิมทีเนี่ยพื้นที่ของเราเนี่ยจะเป็นรีสอร์ทเดิมนะคะเรามารื้อแล้วก็มาถม ปรับปรุงนำดินเนี่ยมาถมให้สูงขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่โล่งๆแบบนี้นะคะเป็นที่โล่งที่เหมาะที่จะมาเปิดเป็นกิจการได้นะคะเปิดกิจการหรือ จะมาทำเป็นบ้านพักส่วนตัวนี่ก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ จะมีลมพัดเย็นๆทั้งวันเลยนะคะสำหรับพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะคะและก็เป็นพื้นที่ที่เย็นที่อยู่ติดกับแม่น้ำเลยค่ะอยู่ติดกับแม่น้ำมีแม่น้ำล้อมรอบเลยนะคะ มีแนวกอไผ่เนี่ย มีลมพัดตลอดเย็นตลอดทั้งวันเลยค่ะ สำหรับต้นไม้นะคะต้นไม้ที่ อยู่บริเวณรอบๆพื้นที่ของเรานะคะก็นะคะเป็นต้นไม้หายากมีต้นชุมแสงค่ะมีต้นก้านเหลืองนะคะมีต้นกระเบาค่ะหลากหลายชนิดเลยนะคะที่อยู่ บริเวณโดยรอบๆนะคะร่มรื่นบรรยากาศดีมากๆนะคะค่ะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็จะมีเอกสารสิทธิ์เป็นนส.3 กนะคะโฉนดครุฑเขียวนะคะก็สามารถที่จะไปยื่นเปลี่ยนเป็นโฉนดครุฑแดงได้นะคะเนื่องจากพื้นที่ของเราก็ไม่เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของป่าสงวนนะคะ ค่ะสำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะคะเจ้าของเนี่ยขายยกแปลงในราคา 3,500,000 บาทนะคะ สามารถที่จะ จ่ายเป็นเงินสดเลยก็ได้นะคะหรือจะ ผ่อนสะดวกเป็นผ่อนก็ได้นะคะก็เจ้าของใจดีค่ะรับทุกเงื่อนไขนะคะผ่อนได้หรือจะแบ่งจ่ายหรือว่าจะ จ่ายเป็นเงินสดเลยก็ได้นะคะเนื่องจากเอกสารสิทธิ์เนี่ยพร้อมโอนนะคะสำหรับการผ่อนก็สามารถผ่อนได้ถึง60งวดนะคะผ่อนในราคา งวดละ 50,000 บาทนะคะไม่ต้องมีเงินดาวน์นะคะแล้วก็ไม่คิดดอกเบี้ยด้วยค่ะไลน์ของเราก็จะเป็น @pakin999 นะคะหรือจะโทรมาสอบถามโดยตรงได้ที่เบอร์โทร 081 4133164 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ